สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีคุณครูนะคะแล้วก็นักเรียนทุกๆคนที่อยู่โรงเรียนปลายทางค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับนักวิทยาศาสตร์น้อยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3นะคะเรื่องราวที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปสัปดาห์ที่แล้วเราได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิของอากาศใช่ไหมคะออกเสียงอีกครั้งให้ชัดเจนต้องใช้อ่านว่าอุณหภูมิไม่ใช่อุณหภูมินะคะเพราะว่าตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานบอกว่าคำนี้ต้องอ่านว่าอุณหภูมิอ่ะออกเสียงตามครูอุณหภูมิ ไม่ใช่อุณหภูมิผิดนะคะอุณหภูมิ อุณหภูมิ อุณหภูมินะคะคราวที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วคุณครูติดภารกิจนะคะก็ให้คุณครูพิกุลและก็คุณครูธิดารัตน์มาทำการสอนแทนเด็กๆได้รู้จักกับเรื่องราวของอุณหภูมิว่า เราสามารถวัดได้โดยใช้เครื่องมือที่เราเรียกว่า ตอบดังๆเลย เทอร์โมมิเตอร์ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะเราสามารถวัดอุณหภูมิของอากาศได้โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์ก็มีหลายแบบแบบวัดอากาศแบบวัดไข้แบบใช้ในห้องปฏิบัติการใช่ไหมคะ วัดข้างในจะบรรจุด้วยสารที่เราเรียกว่าปรอทนะคะปรอท ทุกคนเคยผ่านเทอร์โมมิเตอร์มาแล้วทั้งนั้นเพราะว่า ไปหาหมอปุ๊บคุณหมอจะทำไมเลยวัดไข้ให้อมเทอร์โมมิเตอร์ที่ทำจากปรอทนะคะแต่อุณหภูมิของคนเราปกติก็คือ37 องศาเซลเซียสนะคะแต่ถ้าอุณหภูมิของอากาศมีอยู่2ลักษณะคืออุณหภูมิสูงกับอุณหภูมิต่ำถามหน่อยถ้าอุณหภูมิต่ำอากาศเป็นไงคะ ถ้าอุณหภูมิต่ำ1 องศาอากาศเป็นไงคะ อากาศเป็นไงเลยหนาวตอนนี้ที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะอุณหภูมิแค่2 องศาเซลเซียสเป็นแม่คะนิ้งแล้ว12 องศาเซลเซียสนะคะหนาวมากนะคะถ้าอุณหภูมิสูง35 องศาเซลเซียสอากาศเป็นไงคะ อากาศร้อนนะคะอันนี้ก็คืออุณหภูมิและเรายังทราบอีกว่า สถานที่ต่างกันเดี๋ยวลองย้อนไปดูที่สไลด์กันนะคะ สถานที่ต่างกัน และก็เวลาต่างกันอากาศจะมีอุณหภูมิแตกต่างกันนะคะสถานที่อย่างเช่นอำเภอหัวหินกับอำเภอชะอำติดกันก็จริงแต่สถานที่เป็นไงกันต่างกันนะคะอุณหภูมิก็เป็นไงกันแล้วต่างกันวันนี้ขณะนี้เวลา 10:45 นาที ที่อำเภอหัวหิน นะคะ มีอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสแต่ที่ โรงเรียน อะไรดีคะ โรงเรียนวัดอะไร โรงเรียนวัดสวนส้มหรือโรงเรียนบ้านกงโรงเรียนบ้านกงที่จังหวัดน่านมีอุณหภูมิ 13 องศาเซลเซียสนะคะเวลาเดียวกันแต่สถานที่ต่างกันก็ทำให้อุณหภูมิต่างกันนะคะและถ้าเวลาสถานที่ ต่างกันและเวลาต่างกันอากาศจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันอันนี้เราเรียนไปแล้วแตกต่างกันเพราะอะไรเพราะมันมีอิทธิพลของแสงอาทิตย์และสิ่งแวดล้อมอิทธิพลของแสงอาทิตย์ส่องลงมายังพื้นโลกทำให้ความร้อนนั้นอุณหภูมิแตกต่างกันและสิ่งแวดล้อมบางพื้นที่มีต้นไม้เยอะบางพื้นที่ไม่มีต้นไม้เลยเป็นลานปูนใช่ไหมคะ อุณหภูมิก็เลยทำไมแตกต่างกันลานปูนกับที่มีต้นไม้เยอะนักเรียนว่าที่ใดมีอุณหภูมิสูง ลานปูนเป็นสนามฟุตบอลเป็นปูนหมดเลยนะเหมือนสนามตัวหนอนหน้าโรงเรียนของเรากับโรงเรียนวัดสวนส้มที่เป็นสนามฟุตบอลที่มีหญ้าเขียวสองสนามนี้ที่ใดน่าจะมีอุณหภูมิสูง ในเวลากลางวัน ลานปูนหรือมีหญ้า ลานปูนเพราะว่าสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะแสงอาทิตย์ส่องลงมาเหมือนกันตอนเที่ยงแต่ลานปูนเนี่ยดูดความร้อนเอาไว้แต่ต้นไม้ที่เป็นลานหญ้าสามารถสะท้อนความร้อนออกไปได้ใช่ไหมคะอันนี้ทำให้อุณหภูมิแตกต่างกันเพราะอิทธิพลของแสงอาทิตย์และสิ่งแวดล้อมแต่วันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาเรียนเราลองมาดูงานกันก่อนนี่เป็นงานผลงานของปลายทางที่ส่งมาให้นะคะนักเรียนบอกผลงานอะไรครับครูนี่มันเสือชัดๆเปิดซองมาเนี่ยผลงานนักเรียนเขาทำเป็นรูปแฟ้มงานเห็นไหมคะแฟ้มเป็นลายเป็นใช้ พื้นบ้านนะเป็นเสื่อทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยเปิดเข้ามาข้างในจะเป็นแฟ้มงานมาจากโรงเรียนอะไรเดี๋ยวเราไปดูที่วิชวลกันดีกว่านะคะ มาจากโรงเรียน ชุมชนจันแลนราชบำรุงนะคะ นี่เขาถ่ายภาพมาไปแข่งขันนะคะคุณครูวารีบุษบงโรงเรียนชุมชนจันแลนราชบำรุงอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนี่ถ่ายภาพเด็กๆมาให้ดูด้วยทำกิจกรรมที่โรงเรียนแต่สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่เปิดเข้ามา โอ้เป็นไงคะ ใบบันทึกกิจกรรมหรือเล่มสีแดงที่นักเรียนทุกคนมีแต่โรงเรียนชุมชนจันแลนราชบำรุงไม่มีคุณครูวารีแก้ปัญหาโดยให้เด็กๆทำใส่ในกระดาษ A4 นะคะเพื่อจะบันทึกตามเราเห็นไหมคะความยากลำบากความมานะความพยายามของโรงเรียนปลายทางเห็นไหมคะ ซึ่งเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพราะว่าอยากเรียนรู้ไปพร้อมๆกันก็เลยสร้างใบงานขึ้นมาเห็นไหมคะสร้างใบกิจกรรมตอนนี้คงหมดปัญหาสำหรับโรงเรียนปลายทางหลายๆโรงเรียนที่กำลังดูอยู่ว่าทำอย่างไรไม่มีใบงานดูตัวอย่างจากโรงเรียนนี้นะคะโรงเรียนชุมชนจันแลนราชบำรุงแก้ปัญหาโดยการใช้กระดาษ A4 ให้เด็กนักเรียนจดบันทึกลงไปนะคะนี่เห็นไหมคะแล้วก็ตกแต่งสวยงามเลยทีเดียวทุกการทดลองที่เราได้ทำกันเขาก็นำเสนอมาในรูปของแบบบันทึกกิจกรรมตามรูปแบบของโรงเรียนจันแลนราชบำรุงนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณครูวารีบุษบงที่ส่งงานมาให้ดูกันนะคะสวยมากเลยทีเดียว นะคะบางอันก็สวยบางอันก็ไม่สวยนะคะก็มีค้าเขาปะปนกันไปเห็นไหมคะก็เป็นธรรมดาของเด็กๆนะคะเป็นธรรมดาของเด็กๆอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องแบบบันทึกกิจกรรมนะคะดีมากเลยขอเสียงปรบมือให้คุณครูวารีบุษบงนะคะและก็เด็กๆจากโรงเรียนจันแลนราชบำรุงจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะคะที่ส่งผลงานเข้ามาเอาละ นะคะวันนี้ก่อนที่เราจะเรียนรู้เราไปเตรียมความพร้อมกันก่อน ทั้งหมดลุกขึ้นยืนค่ะทั้งต้นทางและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทาง พร้อมแล้ว นักวิทยาศาสตร์น้อย นักวิทยาศาสตร์น้อย ห้อง3ตื่นหรือยังคะ ตื่นตื่นตื่น นักวิทยาศาสตร์น้อย พร้อมแล้วเราไป ลดภาวะโลกร้อนกันดีกว่า
เอ๊ะเอ๊ะปิด เอ๊ะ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 ปิด เอ๊ะเอ๊ะปิด พวกเราต้องหัดปิดไฟ คิดคิดดูสิ ว่าสิ้นเปลืองแค่ไหน เปิดแล้วไม่ใช้ เปิดแล้วไม่ใช้พวกเราต้องปิด
ถ้าร้องได้ช่วยร้องด้วย
ถ้าใครถามว่าปิดไฟทำไม
ปิดทำไมคะไฟ
บอกเขาไปต้องช่วยกันประหยัด
ให้ช่วยกันประหยัด
แค่ปิดไฟมันไม่ใช่เรื่องหนัก ไม่ใช่เรื่องยากง่ายเพราะ A B C คนละไม้คนละมือช่วยกันช่วยกันประหยัดไฟ คนละไม้คนละมือพวกเราช่วยกันประหยัดไฟ
พวกเราต้องช่วยกันเอ้ยพวกเราต้องช่วยกัน
ร่วมมือร่วมใจช่วยชาติประหยัดไฟ
ปิดไฟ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 ช่วยกันปิดไฟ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 ช่วยชาติประหยัดไฟ อาทีวีใครเปิดทิ้งไว้
ให้ไวให้ไวช่วยกันปิด
เอ๊ะเปิดแอร์เปิดแอร์ทำไม
ปิดแอร์ปิดไฟเปิดหน้าต่างสิ
เอ๊ะวิทยุใครเปิดทิ้งไว้
ให้ไวให้ไวช่วยกันปิด
อ้าวโคมไฟเปิดไว้ทำไม
ปิดไฟปิดไฟไม่สิ้นเปลือง ไม่อยู่กับปิดเลยนะนะปิดทีวีกับโคมไฟปิดพัดลมปิดไฟ เราต้องช่วยกันปิดไม่อยู่กับปิดเลยนะนะปิดให้เป็นนิสัยร่วมมือกันประหยัดไฟช่วยชาติไทยประหยัด
เอาละค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองดังๆ นะคะทั้งต้นทางแล้วก็นักเรียนที่อยู่โรงเรียนปลายทางนะคะอย่าลืมค่ะร่วมกันประหยัดพลังงานลดภาวะโลกร้อนเพราะตอนนี้ประเทศไทยเรามี3ฤดูใน1วันแล้ว เช้ามาหนาวกลางวันร้อนเย็นฝนตกร้อนฝนแล้วก็หนาวใน1วันเพราะเหตุการณ์การเกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองก็มาช่วยกันค่ะเอาล่ะวันนี้ก่อนที่จะเรียนรู้เราไปดูกันว่าหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้คืออะไรจากสไลด์พร้อมๆกันวันนี้อากาศเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะเป็นในตอนที่2